สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของคุณธรรมนั้นมีปัจจัยอยู่ห้าข้อครับนั่นก็คือเรื่องของความพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งที่ดีงามนะครับวันนี้ในฐานะคนไทยทุกคนมีหน้าที่ในความเป็นพลเมืองครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของหน้าที่ในความเป็นพลเมืองแล้วสัมมาชีพครับถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญและหากเรามีความซื่อสัตย์สุจริตในสัมมาชีพนั้นก็จะทำให้ตัวเราเองนั้นมีความสำเร็จครับแล้วก็รวมไปถึงว่าคนที่เขาได้ผลประโยชน์จากสัมมาชีพของเรานั้นก็มีความสุขด้วยเช่นกันครับวันนี้เรามามองในมุมมองของกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญครับในการที่จะต้องมีหน้าที่นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในเรื่องของสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยครับหากวันนี้คนในกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีคุณธรรมเชื่อได้แน่เลยครับว่านอกเหนือจากเรื่องสุขภาพที่ดีความสุขที่เกิดขึ้นกับเราแล้วเรายังมีความไว้วางใจครับเกี่ยวกับเรื่องของการสาธารณสุขด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันนั้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับทางด้านของคุณสุชาดาวรินทร์เวชครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับพี่ครับ ยังสวยเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กับการขับเคลื่อนเรื่องของการ ต่อต้านการทุจริตนะครับหรือว่าการที่เราได้มีการนำในเรื่องของการทำงานต่างๆของบุคลากรภายในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับด้วยคุณธรรมเนี่ยเดี๋ยวผมขอถามก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์คุณธรรมภายในองค์กรของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์คุณธรรมที่เราเคยทำผลสำรวจนะคะประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เราก็พบว่าในเรื่องของวินัยเนี่ยเราคงยังยังยังขาดอยู่ แล้วก็เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของความพอเพียงเป็นเรื่องที่เราจะต้องส่งเสริม แล้วก็เรื่องของการที่เราจะต้องเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยได้พูดถึงในประเด็นเหล่านี้มาก
ครับ
อันนี้คือเป็นผลจากการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตในการดำเนินการค่ะ
ครับเพราะเรื่องต่างๆเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นปัจจัยต่อทั้งเรื่องของการที่มองภายในเนี่ยการบริหารจัดการภายในอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดและให้เกิดประโยชน์ต่อภายนอกนี่ก็คือภาคประชาชน
ค่ะประมาณนั้น
ครับ ครับ
ในประเด็นตรงนี้นะคะ เราก็พยายามบริหารจัดการภายใต้ในสิ่งที่เรียกว่า ถ้าพูดถึงการทำงานมันก็จะต้องมีงบประมาณ แต่ว่าการทำงานในในถ้าเราจะ based on งบประมาณทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะงบประมาณในการที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะมีเพียงพอกับเรา
อืม ครับ
หรืออาจจะไม่เพียงพอกับเรานะคะก็เป็นไปตามสถานการณ์เหล่านั้น
อืม ไม่เพียงพอ ครับ
แต่ว่าการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเราจะใช้การขับเคลื่อนหนึ่งการใช้งบประมาณ และบางเรื่องเราก็จะไม่ใช้งบประมาณในการขับเคลื่อน
ครับ
แต่ว่าการดำเนินงานตรงนี้เราจะต้องอาศัยความร่วมมือของคนทั้งหมดในกระทรวงสาธารณสุขที่จะร่วมกันในการที่จะร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมฝ่าฟันไปกับสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่มีงบประมาณมาในลักษณะดังกล่าวค่ะ
ซึ่งเองภาคประชาชนเนี่ยอาจจะมองว่าในเรื่องของการตั้งงบประมาณต่างๆขององค์กรเนี่ยก็คือตั้งไว้เพื่อที่จะใช้จ่าย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นก็คือเรื่องของความคุ้มค่ากับการใช้งบประมาณนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะการ
นะครับ
ในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยต้องเรียนกับทางคุณพิธีกรนะคะหรือว่าคุณอาร์ตเนี่ยนะคะว่า
ครับ ครับ
เราพยายามใช้งบประมาณให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้มันจะส่งผลต่อการใช้งบประมาณภาครัฐ
ครับ
ในแต่ละปีของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเราเริ่มได้รับงบประมาณในลักษณะบูรณาการในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตมาตั้งแต่ปีงบประมาณ
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
อืม
เริ่มต้นงบประมาณเนี่ยก็เป็นเลขประมาณเอ่อประมาณหลักล้านนะคะต่อไปก็เป็นหลักสิบล้านประมาณนี้จากสถานการณ์ของโควิด
ครับ
สิบเก้า ก็ทำให้งบประมาณเนี่ย drop ลงประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละนี่คือความคุ้มทุนที่เราจะทำยังไงคืองานของเราเนี่ยจะต้องผลิตงานผลลัพธ์และผลกระทบที่ประชาชนแล้วก็คนในองค์กรของเราเนี่ยจะได้ตรงนี้คือความท้าทายที่เราจะทำงานกับเงินที่งบงบประมาณที่ลดลงไปกว่า
อืม ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะที่จะต้องทำให้มันดีที่สุดและเราก็พบว่าจากผลจากการดำเนินการของเราเราถือว่าการทำงานที่
ครับ
เอ่อ based on งบประมาณที่ไม่เพียงพอเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้การขับเคลื่อนงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับ แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมประเมินได้ขึ้นมามองแบบว่าที่เราคุยกันเนี่ยนะก็จะเห็นได้เลยครับว่าจากจุดเริ่มต้นของการเริ่มที่จะลดงบประมาณต่างๆเนี่ยภายในองค์กรเนี่ยให้ลดได้แต่ว่างานยังมีคุณภาพอยู่แล้วก็เกิดความคุ้มค่าครับคุณผู้ชมแต่คนนี้เนี่ยความท้าทายมองกันอีกแบบนึงแล้วกันฮะมันก็เหมือนกับว่าเป็นข้อสอบและผลคะแนนออกมาอย่างไรก็คือในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า
ใช่ค่ะตรงนี้คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยที่จะเราต้องส่งผลถึงเรื่องของคุณธรรมของคนในองค์กรเราจะต้องบอกว่าเบสของเราในฐานะที่เราเป็นคนกระทรวงสาธารณสุขสิ่งหนึ่งที่เราฝังชิปหรือ
ครับ
mindset ของเรามาตลอดเวลานั่นคือการถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะคะนี่เป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาที่ได้ปลูกฝังกับเรามาตลอดเวลากับคนเพราะนั้นวิธีคิดของคนในกระทรวงสาธารณสุขจึงมีระบบคิดที่แยกแยะเรื่องใดเป็นเรื่องส่วนตัวและเรื่องใดเป็นเรื่องส่วนรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมาปะปนกันไม่ได้และเราจะต้องยึดประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นภายใต้สถานการณ์วิกฤตต่างๆเกี่ยวกับโควิด
ครับ ครับ อืม
สิบเก้า เราจึงฝ่าฟันตรงนี้มาได้จากความร่วมมือร่วมใจของคนในองค์กรของเราแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนที่ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมันคลี่คลายแล้วในที่สุดตอนนี้
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ ก็ประกาศว่าไม่ได้เป็นสถานการณ์วิกฤตแล้วนะคะก็จะเป็นโรคลักษณะเป็นโรค
ครับ
ที่เราจะต้องเฝ้าระวังกันไปประมาณนี้ค่ะใช่เป็นโรคตามฤดูกาลเฝ้าระวังไป
อืม ตามฤดูกาลอะไรก็ว่ากันไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดนี้คือเขา เขายกย่องนะ ว่าวงการสาธารณสุขไทยเนี่ยถือได้ว่าให้ทั่วโลกนั้นดูของเราเนี่ยเป็นต้นแบบต้นแบบหนึ่งเลย
ใช่
ในเรื่องของการควบคุมและการบริหารจัดการเรื่องของภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยเลยนะครับ นั่นก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าคุณธรรมเนี่ยที่มีในบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขครับ นั่นก็คือเรื่องของจิตอาสา เพราะว่าเราบอกจริงๆเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าสัมมาชีพต่างๆเนี่ยวิชาชีพหรือว่าอาชีพต่างๆเนี่ยก็คือเราประเมินที่คุณสมบัติของคุณความสามารถของคุณในการทำงานเงินเดือนเท่าไหร่เราให้กันไป
ค่ะ
แต่ข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคือเงินเดือนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งและมีฐานเงินเดือนอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความเป็นจิตอาสาไม่เสียสละเนี่ยโอ้มันยากนะ
ใช่ค่ะ มันยากมาก นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเราพูดถึงคำว่าประโยชน์ส่วนรวมมาก่อน เพราะฉะนั้นประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนเนี่ย
ครับ
หนึ่ง เราจะต้องมี Public Mind และสุดท้ายนะมันจะถ่ายออกมาเป็นพฤติกรรมที่เราสามารถที่จะมองเห็นและทุกคนมองเห็นกับเราได้
อืม ครับ
นั่นคือความเป็นจิตอาสาที่จะอาสาต่อเรื่องราวเหล่านี้
อืม
บางคนไม่ได้สนใจนะคะว่าจะได้รับอะไร แต่
อืม
คำว่าประโยชน์สุขของประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขคือกระทรวงที่บอกว่าความผาสุก
อืม
ของสาธารณชน เพราะฉะนั้นประโยคนี้
ครับ ตามคำแปลเลย
มันเป็น keyword เลยใช่
เออ
มันเป็นตามคำแปลตรงนี้เลยว่า
ครับ
มันต้องอย่างนี้นะ
อืม
อ่า ไม่งั้นไม่สามารถ เพราะฉะนั้นเมื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักแล้ว เรื่องอื่นไม่ต้องนึกถึง
อ่ะเราพูดกันตรงๆเลยบอกว่าปกติเนี่ยเรามีเวลาในการทำงานนะโดยมาตรฐานอยู่แล้วข้าราชการเองหรือว่าจะเอกชนเองก็ตามเนี่ยแต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในช่วงของวิกฤตโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเราเห็นเลยว่าคุณต้องไปอยู่ศูนย์คุณต้องไปดูแลคุณต้องไปคัดกรองไม่มีคำว่า โอ ที
ค่ะ
ไม่มีคำว่าเขาเรียกว่าสิ่งตอบแทนค่าตอบแทนอะไรใดๆ
ค่าตอบแทน ค่ะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องของประโยชน์เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเนี่ยคือบางคนเนี่ยอาจจะไปตีความเรื่องของตัวเงินแต่ความจริงเนี่ยเราหมายถึงว่าเราใช้ในวิชาชีพของเราเองก็ได้
ค่ะ ใช่
เพื่อสังคมเราใช้ในความรู้ความสามารถของเราเองก็ได้หรือแม้แต่เวลาของตัวเราเองและครอบครัวเราเองเนี่ยเพื่อสังคมได้
ใช่ค่ะ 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 อันนี้คือเรียกว่าความเสียสละนะคะ
อืม ครับ
เสียสละต่อส่วนรวม เสียสละต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เรื่องบางเรื่องวิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆ
ครับ
ที่เกี่ยวเนื่องกับกระทรวงสาธารณสุขเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้นั่นคือความเสียสละของคนในกระทรวงสาธารณสุขของเรากับความรับผิดรับชอบกับความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ซึ่งสองตัวเนี้ยมันจะมีความต่างกัน
อืม
แต่คนกระทรวงสาธารณสุขเรามีทั้งความรับผิดชอบ
อืม
และเหนือสิ่งอื่นใดของความรับผิดชอบนั่นคือความรับผิดรับชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับด้วยจิตวิญญาณของคนกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับกับโครงการเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็นเป็นโครงการเรื่องราวที่จะทำให้คนในกระทรวงเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของการทุจริตเราไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องของการโกงเงินหรือว่าเรื่องของการใช้งบประมาณไปไม่ถูกไม่ควรอย่างเดียวแต่เราหมายถึงว่าไม่ทุจริตต่อหน้าที่ไม่ทุจริตต่อเวลาไม่ทุจริตต่อทรัพยากรขององค์กรเองแล้วเนี่ยฮะโครงการอะไรบ้างครับที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เราได้ให้บุคลากรภายในกระทรวงเนี่ยฮะได้สัมผัสแล้วก็ได้แสดงออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆ
โครงการถ้าพูดเราจะต้องแบ่งเป็นสอง part ก่อนนะคะ
ครับ
คุณนาถคะ part แรกเราพูดถึงเรื่องงานของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตก่อน
อืม
และ part ที่สองก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมและคุ้มครองจริยธรรม
ครับ
ถ้าพูดใน part ของงานต่อต้านการทุจริต ซึ่งมันก็จะมี part พ่วงในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมมาด้วย หลักสำคัญของบ้านเราก็คือการป้องกันค่ะ เพราะนั้นการป้องกันเสมือนกับการฉีดวัคซีนนั้นในช่วงระหว่างโควิด
อืม
สิบเก้า เราจะเห็นว่าทุกคนก็เริ่มต้นมันอาจจะเป็นสัญญาณที่มีความอันตราย แต่เมื่อเราได้รับวัคซีนไปสักระยะหนึ่ง
อืมๆ
เราจะพบว่านี่คือ herd immune นั่นคือหลักสถิติก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ประชาชนเนี่ยก็จะได้รับภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย as same กับเรื่องของการต่อต้านการทุจริต
อืม
เราก็ฉีดวัคซีนให้กับคนในองค์กรของเรา
ครับ
ภายใต้โครงการที่เราพูดเรื่องการปรับ mindset ที่พี่ตุ๋ยพูดตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ต้นว่าเราจะต้องฝังชิปในเรื่องของประโยชน์ส่วนตนน่ะหลังจากประโยชน์ส่วนรวมเพราะนั้นเราต้องเอาประโยชน์ส่วนรวมมามาเป็นที่หนึ่งเพราะนั้นโครงการที่เกิดขึ้นภายใต้บริบทของงานของเราก็คือการป้องกันเราคาดว่างานป้องกันการทุจริตนั้นมันจะดีกว่าการที่เราจะไปปราบ
ครับ อืม
เพราะเราจะฉีดวัคซีนให้กับทุกคนนั่นคือทุกคนมีภูมิแต่ภูมิต้านทานของเราคือ mindset ที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป
อืมครับ
คุณอาทราบไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งดี
อืม
เพราะนั้น mindset มันก็คือในส่วนของสมองของเรา เพราะนั้นเราจะต้องฝึกในการบริหารสมองส่วนหน้า
ครับ
เซลล์สมองมันจะตายทุกวันวันละ แปดหมื่นห้าพันเซลล์นะคะ
อืม
เพราะนั้นเราจะต้องบริหารสมองส่วนหน้าในการทำอะไรคะ ในการคิดแยกแยะวิเคราะห์ต่างๆเหล่านี้ เพราะนั้นหลักตรงนี้คือโครงการที่เราทำมากที่สุดก็คือเรื่องของณแต่ก่อนนี้เราจะเรียกว่าเคาะประตูบ้านต้านโกง
ครับ
เราจะเป็นลักษณะของการ active
อืม
active learning คือเข้าไปบุกในส่วนสำนักทับกองอะไรต่างๆ ในการที่จะฝัง mindset ตรงนี้กับเขา แล้วก็ให้เขารู้ว่าสิ่งใดทำได้ สิ่งใดทำไม่ได้ เพราะนั้นสิ่งใดทำได้ สิ่งใดทำไม่ได้ มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมไปด้วยในเรื่องของการคุ้มครองจริยธรรมด้วยว่า
ครับ
the do and the don'ts เนี่ยตรงเนี้ย
ครับอืม
มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เพราะนั้นตรงเนี้ยเราก็เริ่มฝัง ตอนนี้เราก็เป็นโครงการใหม่ฮะเราก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆจากสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เราไม่สามารถที่จะทำอะไรในการที่จะไป
อาจจะไปเจอไปอะไรกันเยอะๆได้
คนได้นะคะเราก็ใช้วิธีการออนไลน์บ้างอะไรต่างๆ
ครับ อืม
แต่เราก็ไม่ drop งานแต่ว่า
อืม
ลักษณะของภาวะอะไรต่างๆเนื่องจากคนก็ work from home บ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้เราก็ทำโครงการอาสาสปทอาสาพาต้านโกง ก็จะทำในลักษณะแบบนี้อีกเช่นเดียวกัน อันนี้คือใน part ของการส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันการทุจริตประกอบกับ
อืม
การที่เรามีตัวชี้วัดในเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของ
ครับ
หน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดของเราเองนะคะ เราก็ได้ทำเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาใช้ อันนี้คือ part ในเรื่องของการป้องกัน และ part ของการส่งเสริมคุณธรรม แล้วก็มีแนวทางในการที่จะส่งเสริมให้หน่วยงานของเราเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
ครับ
อันนี้คือความสำคัญมาก โดยใช้สิ่งที่คุณอาร์ตได้พูดตั้งแต่ต้นในการเข้ารายการมาเลยนะคะ ว่าประเด็นสำคัญในคุณธรรมที่เราจะขับเคลื่อนกันก็คือ ห้า ตัวที่สำคัญก็คือคำว่าพอเพียง
อืม ครับ
วินัยสุจริตจิตอาสาและก็กตัญญู
อืม
นะคะ อันนี้คือ
แสดงว่าเนี่ยเปรียบเทียบเนี่ยครับ ใน ในกระบวนการของการทำงานของเราเนี่ย คือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เขาเรียกว่าจิตสำนึกเอง หรือว่าอะไรเองเนี่ย มันต้องมีการฝึกฝน แสดงว่าการฝึกฝนในเรื่องของสมองส่วนหน้าเนี่ย ให้เขาคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ย มัน ถ้าเขาฝึกไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะเกิดการ เอ๊ะ ทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ มันจะวิเคราะห์ได้ทันทีเลยถ้าเราฝึกอยู่บ่อยๆ
อา ครับ อืม
ถ้าเราไม่ฝึกเราปล่อยอวัยวะสมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายของเรานะคะ
ครับ
ที่ยิ่งใช้ยิ่งได้
ครับ
ถ้าอย่างอื่นนะยิ่งใช้ก็อาจจะเสื่อมสลายไปนะคะ
อืม
แต่มีตัวเดียวอย่างหูเนี่ย หูตึง
ครับ
นะคะ การได้ยินก็จะลดลงตาก็จะเริ่มเสื่อมอะไรประมาณนี้
อืมครับ
แต่สมองเป็นตัวเดียวนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะมาใช้ในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนก็ดีในเรื่องการคิดแยกแยะก็ดี
อืม
เราจะต้องฝึกให้คนในองค์กรของเราสามารถที่จะใช้สมองส่วนหน้าเนี่ยหลักของความมีเหตุ
อื ม อืม ครับ
และผลในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจ
อืม
ตรงนี้คือความสำคัญมาก
คือเห็นได้หมดเลยนะ คือ หนึ่ง มีความละเอียดรอบคอบครับคุณผู้ชม มีความละอายนะครับ มีความ เอ๊ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร คือเกรงกลัวต่อสิ่งที่อืม
เอาบาป
ทั้งต่อบาป ทั้ง ทั้งอะไรที่มันจะตามมา ถ้าเกิดว่าเรามีการทุจริตในส่วนนั้น
ค่ะ
ๆ ไปนะครับคนนี้เนี่ยผลสอบถือว่าผ่านครับ
ใช่
เพราะว่าในช่วงของการร่วมไม้ร่วมมือกันในวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย ต้องปรบมือให้เลยนะครับ กับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรฮะ ให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเรารอดพ้นจากวิกฤตตัวนั้นไปได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องมองไปถึงข้างหน้าด้วยแล้วกันนะฮะ ว่าเราจะมีอะไรครับที่เราจะเพิ่มพูนหรือว่าเราจะตอกย้ำกับคนในองค์กรของเรานะฮะว่าเดินหน้าต่อด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ
ค่ะ ในสิ่งเหล่านี้ที่เราอยากที่จะตอกย้ำก็คือการตอกย้ำที่เราจะต้องหนึ่งเริ่มต้นคือการมีวินัย
อืม
วินัยทั้งต่อตนเองต่อหน้าที่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบอะไรต่างๆ นั้นเราจะต้องมีวินัยต่อสิ่งนั้นเริ่มต้นความรับผิด
ครับ อืม
ความรับชอบของเราและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วการเดินหน้าในเรื่องของการป้องกันการทุจริตของเราของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ในการเดินหน้าที่จะพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้คนในองค์กรของเราเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย การที่จะพูดถึงการคุณจะทำผิดระเบียบคุณจะทำอะไรถ้า mindset คุณไม่ได้ มันก็ไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
คุณอาร์ตคะ mindset มันคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่มันมีค่ามหาศาล เพราะฉะนั้น mindset มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมถูกต้องไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันจำเป็นที่เราจะต้องฝังชิปตัวนี้ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ ก่อนเข้ามารายการก็ถาม
<chuckles>
ดิฉันว่าอีกกี่ปีเกษียณนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ
<chuckles>
ก็คงจะต้องฝังชิปไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ต้องทำไป <chuckles>
เราจะต้องหยุดยั้งเรื่องนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่า mindset มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีค่ะ
อืม ใช่ครับ บางทีด้วยสภาพแวดล้อม ด้วยปัจจัยทางสังคมเอง
ใช่ค่ะ
บางทีมันอาจจะทำให้เราหลงลืมไป แต่ถ้าเกิดว่าการฝึกฝนบ่อยๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
แน่นอนที่สุดเลย เราผ่านไปได้จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกครับ เผื่อแบบว่ามีองค์กรอื่นๆสนใจ เพราะว่าแน่นอนที่สุดครับ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวนะครับของการที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ความมั่นคงเนี่ยขององค์กรเนี่ยคืออะไรครับ ฝากสักนิดนึง
ความมั่นคงขององค์กรของเรานั่นคือของทั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเอง
ครับ
แล้วก็ของตัวของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เรามีความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม ครับ
เราสร้างความผาสุกให้กับประชาชนคนไทย และเราก็พยายามที่จะทำสิ่งดีให้กับประเทศไทยของเราภายใต้ระบบการสาธารณสุขที่มันจะต้องมีความยอดเยี่ยมต้องพูดถึงคำว่า
อืม
excellent ในอนาคตนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เชื่อเถอะค่ะว่ากระทรวงสาธารณสุขจะพาให้ทุกท่านนะพบกับสุขภาพที่ดีอย่างแน่นอน
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกท่านนะคะ ความที่เราจะขับเคลื่อนอะไรต่างๆได้ เราจะต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจ
อืมครับ
และการบูรณาการงานของเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถือได้ว่าเป็นคุณธรรมครับ เป็นเครื่องชี้วัดนะครับที่ประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้มั่นใจครับในความปลอดภัยของตัวเอง เมื่อเข้าไปใช้บริการนะครับของแหล่งสาธารณสุขต่างๆครับ และยังรวมไปถึงว่าเรามั่นใจได้ครับว่าระบบสาธารณสุขไทยนั้น ถือได้ว่าเป็นระบบที่ทั่วโลกนั้นเขายอมรับ ก็ด้วยคุณธรรมข้อนี้แหละฮะที่ทางด้านของคนในองค์กรนั้นได้มีการปฏิบัติสืบต่อกันมาครับ วันนี้ขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
ฮัลโหล เช้านี้พี่ไม่เข้าออฟฟิศนะ พี่ส่งข้อมูลให้ทางอีเมลแล้ว แล้วก็ช่วยเข้าเว็บไซต์สำนักงานคลิกอัปโหลดข้อมูลใหม่ให้พี่ด้วย พี่ขอแบบอัปเดตล่าสุดนะ อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่พี่ไลน์บอกไว้ตามลิงก์ในมือถือเธอด้วย เอาไว้แจ้งข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันอืมอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมส่งแผ่นวีดิทัศน์ให้ฝ่ายสารบัญด้วย อะไรนะคะ วีดิทัศน์หรือวิดีโอ รับทราบค่ะ
ช่วยเหลือประชาชน
อันไหนเป็นมีข้อติดขัดในเชิงระเบียบ
ปฏิรูประบบราชการให้ประชาชนพึงพอใจ
ด้วยกลไกรัฐสภา
กรรมาธิการเราเองเนี่ยได้ลงในพื้นที่
การบูรณาการให้เกิดองค์รวมและมีเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐไปได้ครบทุกกลุ่ม
กับภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
เออ ลืมหรือไม่ใส่ใจเสียบปลั๊กทิ้งไว้โดยไม่จำเป็น สิ้นเปลืองพลังงาน เงินหายไปโดยไม่รู้ตัว ประหยัดเงินในกระเป๋าร่วมกันปลดปลั๊กปิดสวิตช์ทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์รวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานโดยกระทรวงพลังงาน
ชะลอตรงทางข้ามทางแยก ไม่ฝ่าไฟแดง ไม่ขับเร็วหรือแซงหวาดเสียว เปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้า เคารพกฎหมายและวินัยจราจร สร้างสุขไม่สูญเสีย
คุณผู้ชมครับคนไทยนั้นโชคดีนะครับเราเกิดบนผืนแผ่นดินครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแน่นอนสุดครับว่าเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นอยู่ได้อย่างมีความสุขครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสังคมนะครับหรือว่าเรื่องราวของทางเศรษฐกิจเองก็ตามครับวันนี้คุณธรรมที่จะมาช่วยเกื้อกูลครับในการดูแลทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับของประเทศชาติของเรานั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญครับเราจะไปติดตามชมกันนะครับว่าเรื่องราวที่ทางด้านของศูนย์คุณธรรมการมหาชนได้นำเสนอให้กับเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนของเราเองได้อย่างไรบ้างครับ
เราเกิดจากเราเห็นเขาก่อนเนาะไฮโรเกิดที่หลีเป๊ะสี่ปีที่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะทำอะไร ลักษณะคล้ายๆอย่างเขาบ้าง ก็รู้ว่าเราก็มีปัญหาขยะของเราเหมือนกัน เกิดเราทำแบบทุกสัปดาห์เนี่ยมันมีโกมีอะไรที่รู้สึกว่ามันมีพลังดี
เราเป็นที่แรกที่เริ่มโดยคนท้องถิ่นเองอะค่ะ ที่อื่นนี่ฝรั่งมาทำให้หรือไม่ก็คนต่างถิ่นที่ไปอยู่ที่นั่นเขาเป็นคนทำแต่ว่าของปัตตานีนี่คือเราเป็นเด็กปัตตานีเนาะ Trash Hero นี่สอนอะไรเราเยอะมากเลยอะอย่างน้อยเรารู้สึกว่า สัปดาห์หนึ่งได้ออกมาเห็นโลกกว้าง ได้ออกมาสูดอากาศที่สำคัญได้จัดการขยะในใจเราเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอเรื่องวุ่นวายตลอดทั้งสัปดาห์เหมือนได้จะชาร์จแบตอะเออพลังงานมันก็เกิด
ผมว่ามันเป็นวาระของโลกที่ต้องมาดูแล้วครับโดยเฉพาะขยะพลาสติกพลาสติกเกิดขึ้นเมื่อร้อยปีที่แล้วแสดงว่าขยะชิ้นแรกของพลาสติกก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันหดหู่
พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปจากเดิมที่ อาจจะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของการลดปริมาณอะเราลดกันเป็นว่าเล่นเลย
การเปลี่ยนแปลงถ้ามองในแง่ของขยะอะไรเนี่ยก็ถือว่าลดลงเยอะ แล้วเราบอกว่าเรามา clean มันก็เพื่อเราอะเพื่อทำให้เราสามารถมา interact กับทะเลในรูปแบบที่เราสนใจที่เราต้องการคือสะอาด ถ้าเรามองในแง่ของการเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนในพื้นที่เนี่ยเยอะมากมันทำให้หลายๆคนมองว่าเขาเองก็มีศักยภาพในการทำอะไรบางอย่างเหมือนกัน เราพยายามที่จะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราทำ มัน inspire หรือว่ามันผลักดันคนอื่นๆที่มาร่วมกับเราให้มีมุมมองต่อปัญหาในรูปแบบที่มองหา solution แก้ไขปัญหาตาม solution ที่เขาคิดว่าเขาทำได้เนี่ยมันก็จะผลักดันประเด็นอื่นๆในแผ่นดินแม่เพราะว่าคนที่มาก็คือคนในพื้นที่นี้แหละเวลาเขาเห็นปัญหาเขาก็คือปัญหาในพื้นที่ งั้นหลายเรื่องในเชิงพื้นที่เนี่ยมันค่อยๆขยับดีขึ้นและเราก็เจอคนเหล่านั้นน่ะเยอะขึ้นมาร่วมกับเราชวนเราไปร่วมงานของเขาแล้วเราเห็นการพัฒนาการของแต่ละกลุ่มที่ค่อยๆเกิดขึ้นมาผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงคำว่า change เนี่ยไม่ใช่มันสะอาดแต่เราต้องการมองการที่ change ข้างในคน นั้นก็จะส่งผลต่อสภาวะแวดล้อมที่เราจะให้ลูกเราเติบโตขึ้นมาก็ไม่เชิงว่าเพื่อแผ่นดินแม่นะมันก็เพื่อแผ่นดินของลูกอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับแม้ขยะนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้มันก็กลายไปเป็นขยะนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยฮะที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นเสื่อมโทรมลงไปแต่แท้ที่จริงแล้วในการที่จะกำจัดขยะต่างๆเหล่านี้ได้คือกำจัดภายในจิตใจเราก่อนนะครับให้มีส่วนร่วมครับในการรับผิดชอบต่อสังคมเราเองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นยังคงที่จะอยู่ควบคู่กับผืนแผ่นดินของเราต่อไปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตขึ้นมาด้วยความยั่งยืนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับถือได้ว่าเป็นความสำคัญนะครับที่เราต้องมีการขับเคลื่อนคุณธรรมครับเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้ครับที่แอปพลิเคชัน Moral Touch นะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับ มีเรื่องราวอย่างมากมายฮะมีข้อคิดนะครับแล้วก็มีการถอดรหัสคุณธรรมต่างๆครับเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับก็มีความสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะคำว่าคุณธรรมเนี่ย จะพูดอย่างไรหรือว่าเราจะไปค้นหาอย่างไรให้มันออกมาเป็นรูปธรรมได้ลองเข้าไปดูนะครับที่แอปพลิเคชันของทางมรทัศน์ของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับมีเรื่องราวดีๆอย่างมากมายครับถือได้ว่าวันนี้นะครับเราเองนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมครับการฝึกฝนตัวเราเองการคิดวิเคราะห์แยกแยะครับแล้วก็การฝึกฝนในเรื่องของสมองส่วนหน้านะฮะจะทำให้ตัวเราเองนั้นรู้จักในความรับผิดชอบแล้วก็จะช่วยการปกป้องสังคมไทยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขด้วยคุณธรรมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ